อยู่ไหมเนี่ย อุ้ย โดน ลงปุ๊บกัดปั๊บเลยครับ เฮ้ยมีตัวครับผม เฮ้ย มีหมุนน้ำใส่ด้วยครับ มีหมุนน้ำใส่ด้วยมีหมุนน้ำใส่ด้วย กัดด้วยครับ อุ้ย กัดผิด โอ้นี่หมุนน้ำใส่แล้วเนี่ย เฮ้ยมีตัวด้วย หมายนาครับน้ำมันมีน้ำตรงนี้อยู่อะ โอ้ยมันกัดผิดหรือกัดยังไงไม่รู้ครับ โอ้วัดเต็มที่เลย ไม่รู้จะกัดอีกป่ะไม่รู้ เห็นมีท่อน้ำตรงนั้นนะครับที่ผมตีเข้าไปตรงนั้น มันจะมีเหมือนท่อ PVC เล็กๆครับ หน้าเล็กอะ ลอดข้ามมาฝั่งนี้ครับ หายเลย กัดเหมือนแบบว่า ดูดเอาเมื่อกี้นะ กัดไม่โดนหรือมันคายไม่รู้ครับ ทีเดียวหายเลย พอวัดเสร็จแล้วมันมาหมุนน้ำใส่อยู่ข้างหน้านี่อีกครับ อยู่ไหมเนี่ย น้ำใส่อยู่ข้างหน้านี่อีกครับ อยู่ไหมเนี่ย โอ้โหหลุด โอ้โห มันวิ่งสายย้อนเข้ามานี่ครับ หลุดเลยสายสวยด้วย เฮ้ยหลุดได้ยังไงเนี่ย ปล่อยตั้งนาน โอ้โหแต้มแรกไปแล้ว <laughs> ก็ไล่สายตั้งแต่นู่นนะครับไล่มานี่มานี่คิดว่ามันคลายแล้วมันไม่อยู่ ที่ไหนได้ครับสายมันค่อยๆออกมามันค่อยๆจะวิ่งย้อนมาหาผมเนี่ย โอ้โหหลุดเลย แต้มแรกครับเมื่อกี้นี้ ไปแล้ว <laughs> ทำไมครับ ไม่รู้จะมีอีกเปล่านะ ลากช้าเลยครับเนี่ย ไฟใช้ได้เลยนะเมื่อกี้นี้ มีอีกเปล่า นี่คือตัวเดียวหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไฟสวยซะด้วยหลุดเลย อุ้ย โดน ลงปุ๊บกัดปั๊บเลยครับ อุ้ย โดน ลงปุ๊บกัดปั๊บเลยครับ เฮ้ยมีตัวครับผม สายสวยซะด้วยดิ มาแล้วครับผม <laughs> ตื้อจนได้ครับผม ลงปุ๊บมันกัดปั๊บนะครับมันอยู่ชายตลิ่ง นี่ กัดเม่นยางแคะอู้เลือดเลือดเลือด นี่ครับ โอ้เลือดเยอะเกินฝั่งนี้ <laughs> นี่ครับผม กัดเป็นยางแคะนะครับนี่ สีเหลืองเป็นยางแคะสีเหลืองครับผมแต้มแรกหลุดไปตัวนึงครับเมื่อกี้ตรงนี้ เมื่อกี้ผมตีขึ้นไปนู่นครับ พอลากลงตะลิ่งปุ๊บมันซัดปั๊บเลย นี่ครับผมแต้มแรกโอเค ลุยต่อครับผมวันนี้ก็ตั้งใจมาใช้เม่นยางแคะนะครับผมเนี่ย ตั้งใจมาใช้สองสีครับผม มีสีเหลืองกับสีน้ำตาลครับ นี่ อันนี้สีน้ำตาลครับผม แล้วก็ในปากนี่สีเหลือง ตั้งใจมาใช้สองสีเนี้ยครับผม ก็มันมีหมายนาท่วมแบบนี้ครับมีสัก สองสามนาครับผมเดี๋ยวว่าจะไปดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวลองตีดูอีกครับผม น่าจะมีอีกครับแต่ต้องหาจุดที่มันอยู่ให้ได้ครับผม น้ำมันออกขุ่นๆเลยนะครับผมค่อยๆลากก็กระโดดเลยครับโอเค แต้มแรกมาแล้วลุยต่อครับ อุ้ย ไหนแล้ว อยู่ไหน เฮ้ย หลุดไปไหนแล้วไม่รู้ครับ ไหนแล้ว แบตจะหมดแล้วมั้งครับ ไม่หมดไม่หมดเมื่อกี้วัดขึ้นมานี่เลยนะ ไปไหนแล้ว ยังไม่เห็นตัวเลย <laughs> รู้ไปลู่ล่วงไปในน้ำยังครับ อยู่ไหน ครับผม วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2ครับ แดดนี่ สุดๆเลยครับผมดู ใสเลยฟ้า โอเคครับผม วันนี้สรุปผลงานก็ ที่ได้ตัวมาก็ได้แต้มเดียวครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ผมวัดแล้วมันกระเด็นหลุดขึ้นมาบนตลิ่งครับผมแล้วก็มันมีหญ้ามีอะไรเงี้ยครับหาไม่เจอเลย หาจนแบบว่า ยับเลยครับหญ้าแต่ก็ไม่เจอเลยครับ แต่ตัวก็ไม่ใหญ่นะครับผม ก็หลุดไปตัวหนึ่ง หาไม่เจอตัวหนึ่งหลุดตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งครับผมวันนี้ เหยื่อก็เป็นเม่นยางแคะครับ ก็ว่าจะทำแต้มให้ได้สัก สีละตัวสีละสองตัวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้ครับผม สรุปก็ได้สีเหลืองตัวเดียว <laughs> หมดเวลาก่อนครับแล้วก็ไม่มีตัวกัดนะครับมันร้อนมากเลยอะแดดอะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ลาไป1แต้มก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ